หาหลอกดูบัตรสาวด้วยว่ะ <coughs> ฮัลโหลครับ
ผมส่งไปแล้วนี่
มันไม่ขึ้นนะพี่
เออผมต้องการจะ
มันเขียนขึ้น
เรียกว่าอะไรอ่ะทำไอติมครับทำไงนะ
ส่งให้ทันแล้ว
พี่พี่พี่สาวดีแล้ว
กดใช้ครับ
ไอดีเลยครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
ใช่ครับขอแลกไอติมหน่อยได้ไหม
ผมไอดีหกสองหนึ่งครับขึ้นไหม
ขอขอมั่งครับขอมั่งได้ไหม
เรียกอะไรครับ
แปดเก้าหนึ่งครับ
หกหกสองหนึ่งครับ
ครับ
ขอบคุณครับ เน้นปากเน้นปาก
ได้ไหมครับ
อะไรครับ
ขอแลกไอติมหน่อยได้ไหมฮะ
ขี้เกียจครับมันดูติ๊งตองอ่ะ อู้อวบอวบอิ่มอู้หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวนะกูต้องขอเขาหรือเขาต้องขอกูครับ โหลแรกไอติมกันไหมครับ
ได้ครับเอ่อสี่เก้าหกครับ เลขอะไรครับ
ชอบเลยอะไรเงี้ย เอ่อแปดเก้าหนึ่งครับแปดเก้าหนึ่ง
ขอบคุณครับ
พี่ชายพี่สาวครับแลกไอติมหน่อยได้ไหมครับ พี่ชายครับแลกไอติมหน่อยครับ
ปัญญาอ่อน
อ้าว ไม่บอสพูดไงครับ
<laughs>
แลกไอติมหน่อยครับเฮีย
กิจกรรมโง่หลอกเด็กน้อยอ่ะ ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
อืม แลกไอติมหน่อยครับผม
ไอดีอะไรคะ
แปดเก้าหนึ่งครับผม นี่เสียงคุ้นๆว่ะ เสียงมันเลื่อนๆอะคุ้นๆว่ะ
ไอดีสองค่ะ
เฮ้ยมันคุ้นๆมากเลยคนเนี้ย เหมือนกูเคยเห็นแบบเหมือนกูเคยโดนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกูเคยโดนปะวะ
ฮัลโหลครับพี่ชายครับขอแลกไอติมหน่อยได้ไหมครับ
ไอดีอะไรนะครับ
ไอดีสอง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดครับ
ขอบคุณครับ ไอจิมใหญ่จังเลย เอา เอา หมดยังวะ อะไรฟันเหลือง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอพีเคพีเค ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ครับว่าไงคะ
แลกแลกไอติมกันไหมครับ
ได้ค่ะพี่หนูกระเป๋าสามห้า
ดูหมดอะไม่สนอะ
แมวพี่เหรอน่ารักจัง ขอบคุณมินด้วย พี่กระเป๋าอะไรคะ
แปดเก้าหนึ่งครับ
เหรอฟันผมไม่เหลืองนะครับบอส
อุ๊ย
ได้ไหมคะ
อ๋อขึ้นแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
บอสกระเป๋าอะไรบอส
ถ้าว่างก็มามาเล่นแมวพี่ได้นะ
ฮะ อันนี้คุยกับหนูเหรอคะ
อ๋อใช่ครับ
ทำไมพี่คนนั้นมาต่อ
มันเสลอครับ
อ๋อ
อันนี้ เอ็ม เค หญิงหรือเปล่าครับหรือหรือปกติ
ใช่ค่ะมังกี้ควีนค่ะพี่
อ๋อ เอ็ม เค หญิงใช่ไหม
ใช่อ่า ค่ะ
โอเคครับระวังระวังหัวแก๊งไว้บ้างนะครับระวังนะอันตราย ไอ้เฮียเต่าแม่ง แดกเงียบไอ้เฮียเนี่ย
อันนี้จริงครับบอส
ไอ้เฮียนี่น่าจะแดกเงียบดูสารรูปมันละ
ผมมีรถมีรถแล้วนะ
นะ
มึงกินแซ่บอะไรเนี่ยลูกอ่ะ
กินแซ่บ น้ำลายไหลหมดแล้วสามบางนี้ไม่เอาเล่นจ่ายเลยเคยจ่ายนะ
การรับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ครับ
แลกไอติมกันครับหน่อยไหมครับ
ได้ได้ครับหนูแปดหนึ่งสองครับ
หวานเจี๊ยบ มีผัวแล้วกูก็ไม่สน
พี่พี่ไอดีอะไร
แปดเก้าหนึ่งครับมีผัวแล้วกูก็ไม่สนกูดูมด เออมีช่องว่างเมื่อไหร่เจอกัน งั้นแหละ แปดเก้าหนึ่งครับ
สามสองหกนะ
อ้าวเฮ้ยบิดกูเหรอ เฮ้ยโอ้ ว่าปัญญาอ่อน
ขอบคุณครับ
ดูในเกมติ้งต้องว่ะ ฮัลโหลครับกอดแฟนผมทำไมครับ
ครับอะไรนะครับ
กอดแฟนผมทำไมครับ
ขอโทษครับพี่
อืม
ขอโทษครับ
อย่าทำแบบนี้อีกนะ
ครับครับ
โอเค เชี่ยโง่ดิวะ
ครับ
ที่แข่งกันป่ะ
อะไรนะ
พี่สาว
ไปดิคะ
เฮ้ยได้แค่ดูเว้ยมีเมียมีลูกแล้วเนาะได้แค่ดูแหละกูน่ะ
เป็นเหี้ยอะไรนี่
อืม เซ็งว่ะเมื่อไหร่เมียจะปล่อยกูมีอิสระภาพวะ มามาคนดู
เลขอ่า สามสองหกครับ
เฮ้ยน้องพี่ถามอะไรหน่อยดิ
ว่าไงครับ
พี่น้องเคยถ่ายตังค์พี่ที่ตึกปูนไหม
ครับ
ไม่นะ
อ๋อคนละคนโอเคพี่น่าจำผิดโทษทีครับ ไม่ใช่ไม่ใช่คุ้นๆนี่เฉยมันเหมือนเฉย ล่าสุดต้องการอิสรภาพแล้วหนึ่ง ไม่คือผมคุยกับแฟนผมแล้วเขารอเอ่อ รอเขาบอกเขารอเขาอยู่เท่าไหร่วะ สี่สิบไอ้เหี้ย
ไอเด็กนักเรียนที่ไหนล่าค่าหัว
ไม่รู้กูจะตายก่อนหรือเปล่ามันบอกว่ารอมันอายุสี่สิบก่อนถึงจะปล่อยโอ้โหไอ้เหี้ยตอนนั้นกู ตอนนั้นกูจะเท่าไหร่อยู่วะน่ะ กูจะตายก่อนหรือเปล่าประเด็นอะ
แลกไอติมไหมครับ
ไม่เอาครับขี้เกียจครับ
โอเคครับ
ครับผม
อะไรอะไรนะพี่
เพอร์เจอร์
เอา
เอาโอโฟนแพงนะเข้าแพงนะ
ดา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 ผู้หญิงน่ารักน่ารักเยอะนะเมืองเนี้ย โอ้คนนี้คนน่ารักเลย น่ารักหลายคนเลยด้วย
โอ้ครับพี่แลกไอติมกันไหมครับ
อะไรนะครับ
ไอติมไหมพี่
แรกครับไอติมตองเอ้ยเลขตองสองครับ ว่าไงครับพี่ชัก
เราดูรถมอไซค์เฉยนี่ดิ
โอเคครับ
เอาผมเอาผมเก้าเก้าสองศูนย์ครับ
ไอติมอะไรครับพี่
ทำไมคนไม่เข้ามายืนตรงนี้กันวะเนี่ยตรงเนี้ย อ๋อมันไม่ได้หลอดใช่ปะ
อะไรวะ
แลกไอติมดูรูปผู้หญิง โอ้โหเห็นแล้วเงียนเลยไอ้เหี้ย
ตามตามชิบหาย
เอ้า อะไรวะผิดเหรอวะเนี่ย อุ้ยใครยิงกูวะยันแม่โอ้โห ใครยิงกูวะ จัสมา ช่วย เฮ้ยใครยิงกูวะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วเนี่ยนายกปะเนี่ย เฮ้ยใครยิงวะมันมันยิงเป็นจัง
คมไหมครับบอส ขอบคุณครับ
มันยิงจากไหนวะน่ะ
บนคาโนวัดขี่ไม้กวาดมา
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ปัญญาอ่อน นึกว่าเก่ง
พี่ชายได้ไอติมไหมอ่ะ
เรียกอะไรครับ
ได้ไอติมไปไหม อาหกสองสามค่ะพี่ชายเลขกระเป๋าอะไรอ่ะ
แปดเก้าหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ลูกแมวเสียเวลาว่ะ ยิ่งต้อง
เอ้า ตัวเองก็ใช้นอ
<laughs> เซ็งเลยว่ะเฮ้ยของดีไปไหนหมดวะ
พี่เรียกอะไรครับ สี่ศูนย์เก้า
ทิ้งผมทำไมครับเนี่ยจะไปจอมยุทธกับผมครับ
Come on come on กูโดนหลอกไปเข้าแก๊งไอ้เหี้ยกูไม่รู้มึงไม่บอกกูล่ะ
เอาผมก็จะไปรู้กับ มีส้นตีนเนี่ยพี่ชัก
อ่านี่ถือว่าไม่ดีนะทำคืนนิสัยไม่ดี
เอาน้องไป
อ้าว
ถีบพี่ชายพี่ทำไมเนี่ย
ไม่ก็พี่ชายพี่จะมาปล้นรถอ่ะ
เอาในหลักฐานว่าพี่ชายพี่ไปปล้นรถเราอ่ะ
นิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยรถล้มเลย
อืม
นิสัยไม่ดีเลยโอ้
เราทำรถ เราไม่ได้วางขาตั้งหรือเปล่ารถมันเลยล้มอ่ะ
ขอโทษครับ
ไหนเอาบัตรให้พี่ชักดูเลย
มันมีงูติดตรงรถครับผมทีบอกให้กี้เนี้ย
อ๋อใช่ไหม
เออโอ้
มีมีงูด้วยเหรอ
เอ้ยมันมีเลขไอติมด้วย
ใช่ครับมันมีงูครับ โอ้เสียใจว่ะ
ไอ้พี่ชักดูอะไรพี่ชักดูอะไรพี่ชักดูอะไรดูดูดูอะไรดูอะไรเลย
ทำดีไม่ได้ดีกูรั่วเลยนะ แน่นอน
พี่ดูรูปขยับได้ด้วยดูดิเฟี้ยวจัดอ่ะ
แม่มึงอะไอ้เหี้ย โอ้ไม่อัพแพดเดี๋ยวกูเต้นเพลงใหม่ได้เสี่ยวน้ำเก่าแล้ว
อ๋อได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวออนใหม่เดี๋ยวออนใหม่
เฮ้ เอ้ยนี่มันแฟชั่นหรือศาลพระภูมิวะเอ้ย อืมมือมือรอดไปมือ
ไม่เอาพี่ปืนอยู่ เฮียเป็นด่า
เฮ้ยไม่เคทำทำแก๊งหญิงล้วนเว้ยเฮีย ไอเคเรดี้กูจะไหวปะวะ ไอหลอดเมียมึงออกแก๊งไอเคเรดี้กูไปยังวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรครับบอส ไม่ไม่ใช่เมียครับบอส
<laughs> อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับบอส
โอเค เหี้ยฟาราทิ้งทุเลศ
ไม่ใช่นะบอส หาพูดมั่วตัว
<laughs>
กี้กี้
เฮียเฮียครับเฮีย
ข้าว มึงอย่าปล่อยให้บอสเหงาดิไปงานร้านกับแกคนนึงดิ
แก่ขี้เมาเว้ย
โอ้ อ้าวอ้าว
ฮะฮะฮะ
ผมบ่ได้เมานะครับเฮีย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
มัม
บอสบอสแย่ตูนแย่ตูนบอส
เฮ้ยแมวอีอะไรเนี่ย
มาเร็ว
เดี๋ยวเหี้ย
บอสตีนาโนมาอย่างครับบอส
ๆเลยจำไม่ไหน
ฮัลโหลครับแลกไอติมไหมครับฮัลโหลครับ
ครับผม
เดี๋ยวครับ
แลกไอติมหน่อยครับ
พี่ พี่สาวขออย่ามายุ่งกับแฟนหนูนะ
เออฮะ ไอดีสองหนึ่งเอ้ยสองแปดหนึ่งครับ
เฮียหลอดเล่นกันร้านมาหลอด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 
อ่าเพื่อนไม่มึงเอาแกไปเล่นดิงานร้านเนี่ย
ร้านไหม เขาไอ้นี่อยู่
ไอดีนะครับ
มันจะตัวอีกแล้วเนี่ย
แปดเก้าหนึ่งครับ
บอสบอสม้อหญิงเหรอบอส
เขาบ้ากามอยู่เนี่ยอยู่อยู่คาสิโน
อู้
นี่เหลือสามนาที
อู้ใช้ได้ดิหว่าไอ้น้อยคือจอขอบคุณครับ
บอสบอส
เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย เออ
บอสใช้สุด
แกงมาเต็มเลยหลอดเร็ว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 
เฮ้ย ฮัลโหลครับขอดูบัตรหน่อยได้ไหมครับ
แลกไอติมกันดีกว่าไหมคะพี่
มันต่างกันยังไงครับก็คือแลกไอติมพี่ก็ต้องการดูบัตรน้องอยู่แล้วอะครับพูดตรงๆไปเลยเนี่ย
คือหนูต้องการไอติมไง
อ๋อโอเคงั้นยินดีครับ <coughs> เลข แปดเก้าหนึ่งครับลั่น
เราพี่สนมเงินพี่ได้ไอติมหน่อยได้ไหม
เอาแค่ไอติมอย่างเดียวเหรอครับไม่ต้องการพี่เหรอ
กรุณาเปิดวงกระซิบครับ กรุณาเปิดวงกระซิบครับมันลั่นเกินหน่อยเฮีย
เอาแค่ไอติมดีกว่าค่ะพี่
ว่าไม่เอาไม่ให้วะ กูหลอกดูรูปอย่างเดียวอ่ะ <laughs> หลอกดูรูปอย่างเดียวอ่ะ <laughs> จักไม่กูไม่กดอะไรด้วยอ่ะ หาเหยื่ออะไรต่อไปดีกว่า
พี่ชายสุดขาวครับ
ว่าไงครับ
ขอ ด้วยหน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะ
ขอแลกไอติมด้วยได้ไหมครับ
ขี้ข้านวะไว้ก่อน
โอเคครับ
โอเคครับ ฮัลโหลครับ
ครับว่าไง
คือคุณจะใส่แฟชั่นเหมือนผมทำไมครับ
อ้าวแล้วแล้วใส่ไม่ได้เหรอคะ
มันมีอันเดียวในประเทศครับ
อืมเห็นตั้งหลายอันนะคะคนใส่ตั้งเยอะ
มีอันเดียวครับ
ไม่ค่ะเห็นเห็นหลายคนค่ะหลายคนใส่เลยค่ะ
คืออันนั้นน่ะเขาขออนุญาตผมแล้วครับอันนั้นน่ะใช่
อ๋อใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไม่รู้สินะ
เอางี้จบจบขอไอติมหน่อยมะ แปดเก้าหนึ่งเรื่องเงียบ
อะไรนะ
ขอไอติมหน่อยแปดเก้าหนึ่ง
ไอติมที่กินเหรอ
ไม่ใช่ครับไอ ไอแรกไอติมครับแรกไอติม
ไอดี
แปดเก้าหนึ่งครับ ผมไม่แลกแล้วครับผมแค่อยากเห็นหน้าคุณเฉยๆครับขอบคุณครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
หวานเจี๊ยบ <laughs> เดี๋ยวกูหลอก <laughs> เวโตเลยเฮ้ยไอ้เมงทำไร
เหม่งเลยมึง
อ่ะฮะ โทษครับพี่ <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยโหแล้วมันนักเลงนะ โทษครับพี่อย่ายิงครับพี่โทษครับพี่
อะไรเปาโล
บ่รู้อ่ะผมนอนบ่
ทำไมคนใส่มงกุฎถึง หาแต่สาวไปเรื่อยครับ
เงียนครับ
แล้วตูนมา
คุยเหอะ เออลุก
จากใจคนเอฟซีพี่นะ
ขี้แตกนะไอ้เหี้ยอยากอยากดมขี้กูเหรอ ทุเล่ ไม่ใครเนี่ย
บอสสวัสดีครับ
ใครเนี่ย
สสเวนเซ่นครับ
อ๋อเด็กใหม่เหรอ
ใช่ครับ
อยู่กี่เดือนละ
จะสองเดือนแล้วครับ
ออกเถอะไม่มีอนาคตแก๊งเนี่ย อันนี้ยืนรอใครเหรอครับน้อง น้อง
บอสครับบอสครับเหลือโอ้ไม่ทันละมัวแต่หม้อสาวบ้ากามอยู่นั่นน่ะ
ว่ายังไง ทันอะไรล่ะทันสักอะไรล่ะ
ร้านมันเริ่มแล้วมันทันอะไรอ่ะ
เออร้านหน้าว่ากันใหม่
ดูก็ดูได้แค่นั้นนะดูไป
พี่พี่ชายคะ
ดูไปก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้อะพวกลูกไก่ในกำมืออะ
ครับ
อ่าสาวๆเขาอยากแลกไอติมอะ
สุดท้ายก็โดนเมียด่าอยู่ดีอ่ะเฮ้ย
อะไรนะครับ
มาดไปว่ะมาดไป
สาวๆอยากแลกไอติมกับพี่อะค่ะ
โอ้ยยินดีเลยครับผมมามาครับ แปดเก้าหนึ่งครับผม
น้องเอาให้เขาสิ
แปดเก้าหนึ่งครับ ขอบคุณครับรีบๆโตนะ เป็น <coughs> ห่วง อะไรครับไอ้ควายเดี๋ยวเมียกูแก่งกับเงือกสี่สิบมันก็ปล่อยกูแล้วรอหน่อยวะ กูจะตีกะหรี่ทั่วประเทศไทยเลยไอ้เฮีย หัวดอ ซู